มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะมารีวิว ให้มาเป็น 48 ฟัน เป็นใบเหล็กเปลี่ยนล้อข้างได้ก็ขี่ได้ทั้งครอบครัวครับวันนี้ สวัสดีครับโชคศิริพรจักรยานครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะมารีวิว รถพับเล็กนะฮะ RICHTER CO2 ขนาด 14 นิ้วนะครับ ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันชวนมาคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าไปปั่นกันที่ไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ รถพับเล็กคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ ตัวนี้แฮนด์กับคอนี่ก็จะเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นเหล็กนะแต่มือเบรกนี่จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ มือเบรกเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ให้เป็นอะแดปเตอร์ใส่กระเป๋ามา แต่ด้วยน้ำหนักก็ไม่เยอะนะครับ น้ำหนัก อยู่ที่ 9.8 กิโล รุ่นนี้เป็นดิสเบรกหน้าหลัง เป็นดิสสายนะครับ เป็นดิสสายตัวนี้ ขนาดล้อก็14 นิ้วให้ยาง 14 นิ้วคูณ 1.5 มานะครับอันนี้ ล้อหน้าให้มันเป็นแกนปลด ให้เป็นแกนปลด แล้วดุมล้อจะเป็น เหล็กมาให้นะครับ ขอบล้อเป็นอลูมิเนียม พ่นสีดำ แล้วก็จุดพับแข็งแรงนะครับตัวนี้ แข็งแรงแข็งแรงอยู่ ตัวนี้เพิ่งมานะ หายไปนานเลยครับตัวนี้ แล้วก็มาครั้งนี้ก็เป็นสีใหม่นะครับ มี5สี สีใหม่หมดเลยเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เพิ่งมา จุดพับก็ลื่นขึ้นนะครับ จานตัวนี้ให้มาเป็น 48 ฟัน เป็นใบเหล็กขาเหล็กนะครับ บันไดก็เป็นบันได ไม่พับนะครับเป็นบันไดธรรมดา นะเป็นลูกปืนนะหลักอานก็จะเป็นให้มาเป็นหลักอานเหล็กนะครับแล้วเป็นประกับ จับตัวนี้นะแล้วก็ปลดเร็ว เป็นปลดเร็วนะครับ ตัวฟรีหลัง ก็ให้มา16ฟันนะครับข้างหลังจะเป็น ยึดด้วยน็อต เบอร์15นะครับก็แข็งแรงดีครับอันนี้ แข็งแรงดี ซี่ก็แน่นนะอันนี้รับได้ไม่เกิน100 โลนะครับ รับน้ำหนักได้ไม่เกิน100 โล ตัวกระโหลก ลูกปืนกระโหลก ลูกปืนกระโหลกก็จะให้เป็น ลูกปืนแบริ่งนะครับ แข็งแรงทนทานนะเป็นจานดูด ใช้กันยาวๆเลยนะครับอันนี้ ก็มีขาตั้งให้ ล้อหลังก็14 นิ้ว ดำเหมือนกันนะครับขนาดยาง 1.50 เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูตอนพับกันเลยดีกว่าครับว่ามันได้ขนาดไหน มาดูวิธีพับเลยนะครับ คอนี่ก็สไลด์ได้นะครับตั้งแต่เลยนะครับ แล้วเนี่ยสไลด์ชอบสูงต่ำก็สไลด์ได้ พับก็เนี่ยเรื่อง safety น่าสำคัญเนี่ย แล้วก็ดันออก ก็เหมือนส่วนใหญ่จะเหมือนกันหมดนะฮะพับสไตล์นี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ดึงออก นะครับ นี่ก็เอาขาตั้ง มันจะมีขาตั้งหลังขึ้นมา มันจะเกะกะนะครับ แล้วก็เอาหลักการมาช่วย เป็นตัวค้ำ นะครับ นี่ครับก็จะเล็กประมาณนี้ประมาณศอกเศษๆนะครับเนี่ย ศอกเศษๆน้ำหนักก็ เบาอยู่นะครับ 9.8 โล เด็ก เด็กก็ได้นะผู้ใหญ่ก็ดี หรือไม่ถ้าเด็กบางที เขาขี่ไม่เป็นสามารถเนี่ยมาเสริมล้อได้นะครับเสริมล้อข้างได้ เสริมล้อข้างได้ก็ขี่ได้ทั้งครอบครัวครับอันนี้ แล้วก็พกพาสะดวก เนี่ยก็ถึงตอนกลางก็เหมือนทั่วไปครับ ง่ายๆเลยครับ แล้วก็พับแล้วก็ safety กด safety ก็เอาคอขึ้น แต่ตัวนี้ ช่วงพับอะไรนี่แข็งแรงนะครับทำมาดีนะฮะ หนาหน่อยครับ เหล็กตัวนี้หนาหน่อยนะครับ เพราะมันเวลาพับแล้วมันไม่ก้องแก๊งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนะครับ14 นิ้ว RICHTER CO2 นะครับ น่าใช้รุ่นหนึ่งครับนี้เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่ง เนี่ยใครที่มือใหม่หรือว่ายังไม่มีจักรยานนะครับ เนี่ยน่าใช้มากเลยครับรุ่นนี้ พกพาสะดวก ใส่ท้ายรถไปเที่ยวขึ้นรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ RICHTER CO2 เป็นไงครับ สวยไหมครับ พูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ